สวัสดีครับนั่นฮะ มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ นายโด้คนบ้าเบ็ดครับวันนี้ อี พี ที่สิบหกครับสิบหกแล้วครับ อี พี สิบหกแล้ว ตอนนี้ก็หกโมงเช้านะครับ ผมอยู่ที่น้ำโขง จะมาตกปลา ไปชมกันครับว่าผมจะหมานไหม ผมก็ได้ลงเบ็ดเรียบร้อยนะครับ เอาเบ็ดมาสองคันครับกับ ชิงหลิวปลาเล็กคันหนึ่ง โอเคครับ ไปลุ้นกันครับ ระหว่างที่ลุ้นปลาใหญ่ก็ตกชิงหลิวรอนะครับ ครับ ก็ลงคันหน้าดินเสร็จแล้วนะครับ หลิวครับ เล่นหลิวปลาขาวรอ น้ำขึ้นครับน้ำโขงขึ้น ขึ้นประมาณ ศอกหนึ่ง ก็เดี๋ยวนี้น้ำโขงไม่ใช่แม่น้ำธรรมชาติแล้วนะครับ เป็นแม่น้ำจากเขื่อนครับตอนนี้ น้ำขึ้นขึ้นลงลง ปลาก็ <coughs> หลงฤดูเหมือนกันครับ มาเบิ่งครับ ก็ มีเวลา ฮอดเก้าโมงครับ มาหาปลาไปทอดให้ลูกปลาขาวหน่อย นี่ก็เป็น ทุ่นแบบทุ่นกลมนะครับใส่สองตัว เพราะมันตัวเล็ก มาครับ เริ่มเลยเหยื่อก็เป็นเหยื่อ ไส้เดือนแดงเหมือนเดิมนะครับ อาจจะอาจจะบ่เห็นมันย้อนแสง ก็ไส้เดือนแดง ผมก็เคยตกให้เบิ่งแล้วนะครับว่า เกี่ยวเหยื่อแบบใด ตกก็ง่ายๆครับผมก็ได้ทำการอ่อยแล้วนะครับเมื่อกี้ขนมปังเนี่ยครับ ผสมหัวเชื้อแล้วก็ นวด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 ให้มันนิ่ม แล้วก็โยน ก็หมาย หมายเดียวกันกับสองสามวันก่อนครับที่ได้ปลาเทโพใหญ่ โอ้หลุด ข้าจะเบิ่งกล่องครับ ปลากินปลากินนะครับบางยานี่ไปหลุด สวนไม่แรง นี่ก็มาแล้วครับปลาขาว โอ้ยว่าสิย้ายกล้องครับ กินก่อน ครับ ตะเว็นขึ้นครับ มันแดด ย้ายทางกล้องกัน ก็ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ก็พ่อแม่พี่น้องชาวประมงก็ไหลมองเต็มเลยครับมื้อนี้ เป็น เรื่องปกติของ วิถีชีวิตน้ำโขงนะครับ แดดครับ <laughs> วันนี้ผมก็หยุดนะครับ หลังจากทำงานมาหลายวัน แล้วก็อากาศมันร้อนนำครับ ช่วงสองสามมื้อที่ผ่านมา บ่เป็นตาออกไปไสครับ ร้อนแรง โอ้ หลุดครับ ตัวน้อยโพดครับ เบ็ดใหญ่บ่มีปลาตอดเลย หลุดเสยครับ โอ้โฮ ตึงมือเลยครับเมื่อกี้นี้ น่าสิตัวงาม เอาใหม่ครับ มาแล้วครับ ปลาจาดครับ ไซส์สวย แห้งดีครับปลานี่ ดึงเบ็ด สู้ครับ เหยื่อไม่ต้อง เกี่ยวเยอะเกี่ยวนิดเดียวพอ ข้อเดียว สนุกนะครับตกปลาขาวน้ำโขง ลองเบิ่งครับ ถ้าน้าๆท่านใดบ้านอยู่ใกล้น้ำโขงช่วงนี้ก็ ลองตกแบบผมดู เหยื่อไส้เดือนแดงครับ ง่ายๆ แต่ว่าเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าผมสิได้พอทอดบ่ละมื้อนี้ มาเบิ่งกันครับ มาอีกแล้วครับ เบ็ดคันใหญ่ผมก็ตั้งเวลาไว้นะครับ สามสิบนาทีเปลี่ยนเหยื่อครั้งหนึ่ง อาจจะ สิบห้านาทีเปลี่ยนเหยื่อ ยี่สิบนาทีเปลี่ยนเหยื่อก็แล้วแต่คนมักครับ ว่าช่วงนี้น้ำมันบ่แห้ง เหยื่อก็คือสิ ละลายช้าอยู่ดอก ก็บีบแน่นสักหน่อยครับขนมปัง ก็ เปลี่ยนเหยื่อคันใหญ่ก่อนครับ ก็เป็นขนมปังนะครับ ขนมปังเหมือนเดิม ฟาร์มเฮาครับ เอ้ย ขั้นชิงริ้วมีปลาตอด ว่าสิไปวัด บ่ทันครับ มันหลุดก่อน ปลาขาว ปลาขาวกินขั้นชิงริ้ว มาครับนี่ ทำให้ตายของเรา เยี่ยมมาก ก็โอเคครับ ไปดูผมตกชิงหลิวกันต่อ ชิดปลาขาวกันต่อครับ เบิ่งกันต่อครับ อากาศดีมากเลย ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของผมนะครับ Runway Outdoor ก็จำหน่ายรองเท้า เป็นพวกรองเท้าเดิน เดินเที่ยว รองเท้าวิ่ง แล้วก็รองรองเท้าตกปลานะครับ ผมก็ใส่มาด้วยวันนี้ ถ้าสนใจก็อยู่ในลิงก์ครับ ลิงก์ด้านล่างนี่แหละ เพจใน Facebook เพิ่น นึกถึงรองเท้าตกปลา นึกถึง Runway Outdoor พู้นแหล้ว ขายของแหน่จักหน่อย <laughs> เดี๋ยวเพิ่นบ่ให้เกิบมาใส่ครับ <laughs> โอ้ ตัวน้อยโพด ถ้าน้าๆท่านใดเข้ามารับชม คลิปของผมก็ถ้าถูกใจก็ฝากติดตามด้วยนะครับ มือใหม่หัดถ่ายครับ ขออภัย มีปลาตอด อาจจะใส่น้อยบ่จักใส่นิ้วโป้ <laughs> น้อยใหญ่เก็บเบิดครับมื้อนี้เอาไปทอด โอ้ บ่ถืก โอ้ เงียบครับบัดนี้ บ่มีปลาตอดเนาะ ปลาโดหลายครับ อยู่โขงบัดนี้ มันแพร่ หลายอีหลีปลาโด พวกปลาอาจสิย้านปลาโดก็ได้ มันก็เลยพากันลี้ มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่ครับปลาโดน้ำโขง ตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งแล้วครับตอนนี้ ก็เหลือเวลาอีกชั่วโมงครึ่ง เก้าโมงก็กลับบ้านครับ สิได้พอทอดบ่ปลาขาวนี่ อ้า ยังบ่อยู่อยู่ <laughs> ต้องส่งสายคือปลาโดบัดนี้ <laughs> เปลี่ยนเหยื่อกันครับ ก็เปลี่ยนคันใหญ่แล้วเด้อครับ เงียบครับบัดนี้ มีแต่ปลาน้อยกินครับชิงหลิว สิได้พอทอดอยู่บ่ ก็ ผมได้ย้ายหม้องครับ ย้ายขึ้นมาตรงนี้มันสิเป็นกอสไลด์ ย้ายมาแล้วครับเมื่อกี้ได้ตัวหนึ่ง มาเบิ่งใหม่ครับ ว่าน่าปลาสิชุม ปลาน่าสิหลายกว่าหม้องเมื่อกี้นะครับ เพราะว่ามันมีที่หลบนำ เมื่อกี้มันมันโล่ง ปลาเห็นผมมันอาจสิตื่นนำก็ได้ มาแล้วครับ หลุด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  <laughs> โอ้ย พอได้ทอดให้ลูกครับ แดดกำลังสิมาแล้วนะครับ แม่นบ่ไม้ละตัว <laughs> คือสิโพดแท้ <laughs> บ่คือกัน ยับไปหม้องเก่าล่ะครับ เสียดายครับคลิป อี พี สิบห้า ถ่ายไอ้คลิปตอนเพิ่นอัดปลาเทโพนะครับ ปลาหูหมาก ผมบัดลืมเอาโทรศัพท์ไว้ ไว้กลางแดด เครื่องมันร้อนมันถ่ายได้บ่นานครับ ขอโทษหลายๆครับ ก็ เมื่อกี้นี่คันหน้าดินผมมีปลาตอดนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นปลาเล็ก ปลาน้อย ถ้าเป็นปลาใหญ่นี่มัน บุ้มเข้าไปแล้ว คันโยก อันนี้ตอดทีเดียว หรือไม่ก็สวะมาชนสาย โอ้ บ่อยู่ <laughs> ปลาน้อยตอด อ่ะ ขอปลาขาวอีกตัวหนึ่งจั่งสิไปเปลี่ยนเหยื่อคันใหญ่ ได้บ่เนี่ย มาแล้วครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนเบ็ด เปลี่ยนเหยื่อเบ็ดคันใหญ่กันครับ แป๊บหนึ่ง ก็เปลี่ยนเหยื่อคันใหญ่เสร็จแล้ว ก็หาปลาขาวกันต่อ ก็ แปดโมงครึ่งแล้วครับ ตอนนี้ก็ อีกสามสิบนาทีก็จะกลับแล้ว แดดแล้วไม่ได้เอาร่มมา แต่ขอเบ็ดยังใหญ่นะ คือว่าใหญ่ <laughs> มันโตส่ำใดกินเบ็ดนี่ปลา ก็ ขอจบการถ่ายทำคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แดดแล้ว ก็ได้เวลากลับบ้านมาอยู่กับลูกแล้ว คลิปนี้ก็ ได้อยู่ ได้บ่ฮอดสิบตัวซ้ำพี่น้องเลย ก็สิเอามาทอดครับ มาทอดให้ลูก ทอดกรอบ มันมัก มันมักกิน พรมักหา <laughs> เออส่งผม ก็โปรดติดตาม คลิปต่อไปของผมนะครับ นายโด้คนบ้าเบ็ด ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ
น้อง
จะนอนอร่อยวะ
อันนี้นอนบะ
อืม
มันกินไม่ได้
กินได้อร่อยไหมครับ แซ่บบอพอทานนะ
ตัวลูกแกเลยเหรอ
อืม กินข้าวด้วยนะโอเคไหม
กินแต่ด้วยนะ
อืมกินปลาด้วยกินข้าวด้วย
กินปลาด้วย